ทำอะไรกันอยู่คะทุกคน เมื่อกี้เรานวดอยู่ แต่ว่าไม่นวดแล้วเข้ามานั่งในนี้ดีกว่า spoil MV เพลงใหม่เหรอ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้ดูแล้วปะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้ดูแล้ว มา spoil อะไรอะ ดูพระให้หน่อย เอามาสิ ถ้าอยากให้ดูพระให้ก็ทักมา เซียนหมวย FC พร้อมให้บริการ ขอท่อนหนึ่งเหรอ ก็ท่อนที่ทุกคนได้ยินไปแล้วไง Pick me up at 5 we can go for a ride maybe on my bike I'll keep it tight Put me in that like mood พรุ่งนี้นะคะ comeback แล้วนะคะ 4EVE comeback หลังจากที่ไม่ได้ comeback ประมาณ6 เดือน 7 เดือน 6 เดือน 6 เดือนที่ 4EVE ไม่ได้ comeback โอลิมป๊อปเอาตรงป่ะ คือหนูเห็นศิลปิน T-pop พี่ๆทุกคนเขาแบบว่า ซ้อมกีฬา ซ้อมบาส ซ้อมบอลเขาทำทุกอย่าง หนูไม่ได้ซ้อมอะไรเลย แต่ยังว่านะ หนูจะซ้อมอะไรได้อะหนูเล่นซูโม่อะดิ หนูต้องทำยังไงอะกับซูโม่อะ หรือหนูต้อง เรียนมวยเหรอ <laughs> ฮะ ไม่น่าใช่ อีก7 วันนะคะ คิดว่าทุกคนน่าจะยัง ซื้อบัตรไปดูได้ ยังไม่ได้ไปดูหนังน้องเลย โอ้ สวัสดีค่ะ พี่ต้องไปดูนะคะ พี่ต้องไปดูนะคะ นี่พี่รู้ไหมคะว่ามัน 69 บาท ทุกคนคะ มัน 69 บาทตลอดการฉาย โอ้ my god นี่มันจะคุ้มเกินไปหรือเปล่า ฝากด้วยนะคะพี่ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ <laughs> ขอเพลงไก่เหรอ ฉันเกิดมาเป็นไก่ โดนคนเลี้ยงเอาไว้ วันวันไม่ต้องทำอะไร แค่กินแล้วโอเค นะครับ โอ้ยคิดถึงพี่เป้จัง อยากเจอพี่เป้ อยากเจอพี่เจ้านาย อยากเจอพี่จ๋า อยากเจอพี่ฮิวโก้ อยากเจอพี่บี อยากเจอพี่หนุ่ม อยากเจอพี่กอบ อยากเจอพี่ๆทุกคนเลย คิดถึงพี่ๆ อยากร่วมงานอีก อยากออกกองอีก จะบอกว่าตอนอยู่ในกองหนู happy มากเลยนะ พูดจริงนะเนี่ย เฮ้ย อย่าดราม่าดิ แกจะดราม่าทำไม วันนี้ไปเจอพี่เป้มาด้วยเหรอคะ ไปเจอที่ไหนมา โอ้ พี่เฟย์สวัสดีค่ะ ขอล่างมวย เฮ้ย อย่าเลย เอามันออกไปเถอะเนาะ ถ้ามันมานี่มันจะ เอ้ย ยังไงนะ ชอบตอนอะเล่นหนังมาก เข้าถึงบทบาท โห ขอบคุณค่ะ จริงๆมันก็ อยู่ที่ ความพยายาม บางเรื่องหนูก็ไม่ได้เล่นดีขนาดนั้น ใช้มือถือรุ่นอะไรทำไมถ่ายติดนางฟ้า หนูใช้ Samsung Galaxy S25 ทุกคนฝนตกไหมคะ หนูได้ยินเสียงฝนแหละ นิดหน่อย หนูไม่ชอบฝนเลยทุกคน ฝนมันแบบว่า มันเป็นพายุฤดูร้อนด้วยตอนนี้ แล้วมันก็เสียงดังมากๆ ฟ้าร้องเสียงดัง ไม่ได้เลย เพิ่งหยุดเหรอคะ แต่เหมือนเราเพิ่งตก ไม่ชอบเหมือนกัน ไม่ได้หมายถึงฝนนะ หมายถึงแก เฮ้ย ไม่ใช่เราเล่น นอนดึกจัง เฮ้ย จริงเหรอคะ ตอนนี้กี่โมงอะ <laughs> หนูไม่รู้เรื่องเลย ขนตาปึ้ง นี่มีแบบว่า ถ่ายคอนเทนต์งานเดี่ยวอะไรใดๆนิดหน่อย โอ้เพิ่งดูหนังใน Netflix ไป อุ้ยขอบคุณค่ะ อ๋อใช่ค่ะทุกคน นอกจาก The Stone ที่กำลังอยู่ในโรงภาพยนตร์ตอนนี้ แล้วก็ฉายอยู่ 69 บาทแล้วเนี่ย ยังอยู่ในโรงทุกคนไปดูได้ มันก็ยังมีภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งชื่อว่าคุณชายนะคะ ไม่ใช่คุณชายปกติแต่เป็นคุณชายนะคะ ไปรับดูกันได้รับชมกันได้ คอนแทคสวย อุ้ยขอบคุณค่ะ หนูเห็นแม่กำลังดูอยู่ด้วย พระที่คอแท้ไหมครับ เฮ้ยวันนี้ผมไม่ได้ห้อยพระดิ สปอย MV สปอย MV หรอ มันก็จะมีแฟนคลับที่แบบว่าคิดเรื่องหาตำนานเล่าเรื่องอะไรอย่างนี้มาเยอะๆใช่ปะ ก็จะบอกว่ามันก็จะมีบางคนที่แบบเฮ้ย คุณมาถูกทาง แต่บางคนก็จะแบบเฮ้ย ก็สนุกดี อยากอ่านนิยายเลย อยากจะดูหนังขึ้นมาทันทีเลย เหงาเหรอใช่ เหงามากทุกคน <laughs> ง่วงนิดหน่อย แต่ว่าไม่มาก แต่วันนี้น่าจะนอนหลับสบาย จะบอกว่าเมื่อคืนหนูนอนไม่หลับเลยทุกคน โอ้มันรู้สึกเหมือนแบบมันหลับหลับตื่นตื่นตลอดเวลา เพลงปล่อยก่อน MV ใช่ไหม ใช่ค่ะ ถ้าเป็นแบบปกติที่เคยเป็น นี่ก็จะเป็นอย่างนั้นนะ พี่ก้องสวัสดีฮะ สักพักหลับคาไลฟ์ไม่จริง หนูไม่ใช่พี่ออมนะคะ พี่ออมอะเคยหลับคาไลฟ์ด้วยทุกคน เพลงปล่อยกี่โมง หนูไม่แน่ใจอาจจะ11 โมงปะคะ ใช่ไหม สรุปปล่อยเที่ยงคืนวันนี้ขึ้นมาทำไง เฮ้ย แปลกๆ พี่ใช้นางสาวค่ะ เพลงใหม่ MV ปังไหม คิดว่าดูดีนะ หนูยังไม่ได้ดูเลย แต่ว่า มันก็ต้องดีอยู่แล้วปะ มันก็ต้องมีการเติบโตขึ้นปะ คือถ้าสงสัยอยากก็ต้องดูปะ ก็ต้องรอดูแล้วปะ ฝากรอดูด้วยนะคะ สำหรับเพลง Like You พรุ่งนี้ สักกี่โมงไปดีเนาะ ตอนนี้ 5 ทุ่ม 16 5 ทุ่มครึ่งไหม แต่ถ้าเริ่มขี้เกียจก็ไป <laughs> พรุ่งนี้ MV ปล่อย 1 ทุ่มค่ะ เฮ้ย ใช่ปะ ใช่ เมื่อวานเพิ่งดู The Stone มาสนุกมากขอบคุณค่ะ เบื่อเพลง Like You แล้วเมื่อไหร่จะออกเพลงใหม่ ให้โอกาสพูดอีกรอบ ให้โอกาสพูดอีกรอบหนึ่ง ให้สิ่งหนึ่งก็อยากจะขอสิ่งหนึ่งอยากจะเห็นสิ่งหนึ่งช่วย เห็นคุณค่าสิ่งที่กำลังจะปล่อยก่อนนะคะ ล้อเล่นนะ เรารู้ว่านายพูดเล่น นายคงไม่เบื่อจริงๆหรอก คือถ้าเบื่อจริงๆนี่แปลกแล้วเพลงยังไม่ได้ปล่อยเลย มันปล่อยพรุ่งนี้ เฮ้ย แปลกๆแล้ว เฮ้ยพี่ไฟ <laughs> พี่ไฟแล้วเป็นเพื่อนหน่อยดิ หนูเบื่อหนูไม่มีเลย <laughs> ทำอะไรอยู่อะ อาบน้ำยัง ไลฟ์ได้ไหม ไลฟ์ได้หรือเปล่า
เชิญแม่ขึ้นมาทำไง ดูโคนันอยู่ พี่ฝ้ายระหว่างโคนันกับน้องสาวคนเนี้ยอะไรมันสำคัญกว่ากัน ฮะ ระหว่างโคนันกับน้องสาว โคนันเป็นใคร พี่ฝ้ายรู้จักเหรอว่าโคนันเป็นใคร พี่ฝ้ายไม่รู้หรอกว่าโคนันเป็นใครแต่ว่าพี่ฝ้ายรู้จักหนู โคนันไม่รู้จักพี่ฝ้ายด้วยแต่ว่าหนูรู้จักพี่ฝ้ายนะ พี่ฝ้ายไม่ยอมไลฟ์กับหนูเพราะว่าดูโคนัน ความ จริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น พี่ ฝ้ายไม่ลีกหนูแล้ว <laughs> แล้วมัน แล้วมันก็ขึ้นว่าคอมีบาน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 าไม่สามารถร่วมไลฟ์ได้อ๋อ อ๋อใจเจ็บจัง ไม่เป็นไรนะ ก็ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกก็แค่ชวนขึ้นมา เพราะว่าเห็นเป็นพี่สาวก็แค่นั้นแหละแต่ว่าเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องไลฟ์ก็ได้ไม่เป็นไร ครับ พี่ฝ้ายครับ ครับพี่ฝ้าย
ตอนจบหมวยตุยไหมอ้าวต้องไปดูสิคะ กันในโรงภาพยนตร์นะคะ คือเอางี้ดีกว่า ใครดูแล้วกด1ใครยังไม่ดูกด2กด2โกรธ กด2งอนแน่ แต่ต้องตอบความจริง เพราะฉะนั้นถ้าใครกด2มาก็เท่ากับว่ายังไม่ได้ดูเพราะฉะนั้นหนูก็จะโกรธหนูก็จะงอนด้วย นะคะ ดูหรือยัง2 2 2คืออะไร คือจะตอกย้ำทำไมว่ายังไม่ได้ดู คือเขียน2ก็พอ รู้แล้ว เสียใจว่ะ เสียใจอะ <laughs> พี่ฝ้ายกด3เหรอ เฮ้ย เกินไปปะ ดูแล้วกด1ยังไม่ได้ดูกด2เฮ้ย น่ารักที่สุดเลย มีคนเขียนว่ากด1ดูไปแล้ว3รอบแล้วยังตั้งอยู่คำถามว่าตายหรือไม่ตาย อ้าว งั้นก็คงต้องดูรอบที่4หรือไม่ก็รอบที่5ถึงจะได้รู้ว่า ตายหรือไม่ตาย <laughs> เสียใจอ่ะ เสียใจแล้ว มีแต่คนตอบ4ตอบ0ยังไม่มีใครดูเลยเหรอ คน 2,000 คนตรงนี้ยังไม่ได้ดูเลยเหรอ มันต้องได้ดูแล้วดิ เอ๊ะ1 บวก 1เท่ากับ2คืออะไร โอ้โห <laughs> มีคนกดน้องเต็มเลย ไม่เป็นไร ปกตินะ ใครจะไปโกรธ ใครจะไปงอน ไม่มีหรอก ปกติ มากๆ What? 진짜? 어떡해? อันนี้ เหงาอะ พี่ ไม่ได้ใส่อารมณ์ <laughs> พี่ดีดเหรอ พี่ดีด เอาจริงๆ ไปดูกันด้วยนะทุกคน
teaser เพลงใหม่เยี่ยวมาก ถูก ถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่ากลัวว่ามันจะเยี่ยวเยอะเกินไปอะไรอย่างก็ใส่โซฟีที่เป็นแบบกางเกงไว้ได้นะคะ เอ๊ะ แปลกๆ แต่ว่าใส่ได้เหมือนกัน ฉันพูดอะไรลงไปนะ เฮ้ยเจ 안녕하세요 เจมาดูว่ะ ไม่ซ้อมหมอ อยากฟังเพลงแล้ว ก็ต้องรอชมพรุ่งนี้ สปอยอะไรอีก อยาก cover เซียนหมวยลงแอป ได้สิ รอดูนะคะ ใช้โซฟีมาทั้งชีวิตจริง ทั้งชีวิตจริง อยากได้รองเท้า X4EVE ทุกคนหนูมีอยู่ที่บ้าน แต่ตอนนี้หนูปิดเทอม ถ้าสมมติว่าหนูเปิดเทอมนะ มันจะต้องมีสักวันที่หนูใส่รองเท้า 4EVE Pop Teen X 4EVE ไปมหาลัย พูดจริงมันน่ารักมากทุกคนรุ่น 4EVE คือที่สุดแหละ มันมีจำกัดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆคนไหนนะคะ ที่ยังอยู่ในวัยเรียนนะคะ เฮ้ย หมวกเปื้อนว่ะ เออ ไม่เป็นไร น้องๆคนไหนนะคะ ที่ยังอยู่ในวัยเรียนนะคะ อยากจะหารองเท้าคู่ใหม่หรือว่า โอ้ my god รองเท้าครับแล้วแม่ซื้อรองเท้า Pop Teen X 4EVE ให้หน่อย รองเท้านักเรียนนะคะ ทุกคน สวยมาก เสริมส้นด้วย นี่ มันปึ้งตรงที่เสริมส้นนี่แหละ ที่สำคัญนะคะ ตรงส้นมันมีแบบ มีลายนูนออกมาเขียนว่า 4EVE แล้วก็ไอตรงที่มันเป็นแบบเป็นตุ้งติ้งอะไรเงี้ย เป็นแบบเป็นที่พับอะน่ารักมาก เป็นลายลูกตานะคะ เป็นแบบว่า symbolic ของ 4EVE เลย เพราะฉะนั้นนะครับ Pop Teen ใส่ทำงานได้ ใส่ทำงานได้ มันน่ารักมาก มันใส่ได้แบบ mix and match ในชีวิตประจำวันได้ อยู่มหาลัยแล้วใส่ไม่ได้ทำไมใส่ไม่ได้อ่ะ ต้องใส่ได้สิ จุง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  จุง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  ตอนนี้กี่โมงแล้วนะ โอ้ยอีก5 นาทีแล้วกันนะคะ โอ้ ง่วงจัง อยากฟังหมวยร้องเพลงเหรอเอาเพลงอะไรดีอะให้ทุกคนเปิดโอกาสให้ทุกคนลองขอเพลงมา ร้องเพลงอะไรดีอะ มีคนขอไลค์ยูคือมันจะไปร้องได้ยังไง ฮะ เพลงอะไรดีนะ Like You หรอ มันออกมาแค่ท่อนเดียวเองอะเดี๋ยวไปรอฟังเพลงพรุ่งนี้ก่อนรอดู MV พรุ่งนี้ก่อนนะคะ ฉันเกิดมาเป็นไก่ เอาดีเอาจริงเปล่าร้องให้ได้นะเพลงไก่อะ ลองไหม เพลงไก่ก็ได้อะ เพลงไก่ก็ได้ อย่าโกรธนะถ้าร้องเพลงไก่อะอันนี้พูดจริง ให้โอกาส พูดอีกรอบเพลงอะไร ใจหล่น เพลงเศร้าไปป่ะ ฟังแล้วอยากจะร้องไห้แต่ว่าร้องไงนะ แม้ว่าหัวใจโดนขว้างทิ้ง ไม่มีความหมายเมื่อเธอหายไปจากฉัน ใจไม่มีฉัน แต่เรากลับกลายเป็นเธอกับเขา คืนนี้ฉันไม่มีเรา ทำไมไลฟ์นี้คนขอเพลงแปลกจัง เพลงไก่ ฉันเกิดมาเป็นไก่ โดนคนเลี้ยงเอาไว้ วันๆไม่ต้องทำอะไร แค่กินแล้วออกไข่ปัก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  พอใจยัง พอใจไหม พอใจเปล่า โอ เคไหม แฮร์รี่พอตเตอร์เว้ยโทรศัพท์เกือบไหล รอนวิสลีย์ แฮร์รี่พอตเตอร์ มีของจากจิบบิเต็มเลย เฮ้ย ยังไม่ได้ไปจิบบิปาร์คเลยที่ญี่ปุ่นอ่ะ คือจะไปมาประมาณ3 ปีแล้ว ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปเลย โอเค ไม่ได้ไปหรอกเอาดี เฮ้ย อยากไปเที่ยวหนูอยากไปญี่ปุ่น ไปลอนดอนไหม คิดถึงลอนดอนเหมือนกันนะ แต่เดี๋ยวจะไป LA นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นฝากเป็นกำลังใจให้ไออาร์ด้วย พูดจริง <laughs> ขนลุกขนพอง เธอง่วงไหม ง่วงนิดหน่อย แต่ไม่ มาก เอ้ย ถ้าไม่มีใครขอเพลงแล้วจะไปจริงๆแล้วนะคะ เที่ยงคืนครึ่งพอดี ถ้างั้นเดี๋ยวไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้อย่าลืมดู like like you put me in the like like mood okay tomorrow นะคะ เราจะ release เพลงนี้ออกมาแล้ว น่า จะ 7 p.m. ก็คือ1 ทุ่ม ไปแล้วค่ะทุกคนฝันดีนะฮะ
Pick me up at 5.